ก่อนอื่นนะครับต้องขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหรือว่าบางท่านนะครับ เพิ่นได้คอมเมนต์มานะครับ ว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะครับบ่อยากให้รื้อฟื้นบ่อยากให้เอามาเว้า ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา บ่ว่าสิเป็นการติชมใดๆนะครับก็ขอน้อมรับทุกประการนะครับ ก็สิเก็บเรื่องราวนะครับที่ท่านได้แนะนำนี่ ก็สิมาปรับปรุงตนนะครับแก้ไขตัวเองใหม่นะครับ นี่แหละครับถ้าบ่มีพวกท่านที่ คอยคอมเมนต์เข้ามานะครับก็สิบ่รู้ตัวนะครับ บางอย่างที่เว้าไปนี่ บ่แม่นว่าตัวผมเว้าถูกนะครับก็สิมีผิด ถ้ามีกระแส กลับมาจังซี่เฮาก็จังสิได้รู้โตนะครับ ครับก็ เรื่องราวนะครับ ตอนนี้มันก็ต้องรอเบิ่งนะครับว่า ต่างคนต่างไป ต่างทำหน้าที่ของไผของมันให้ดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับ ผมว่าคงสิอยู่ในสถานะแบบนั้น มันก็คงสิใกล้ปิดฤดูกาลเนาะครับ จังว่าล่ะครับสิ่งคาดการณ์ ไปต่างๆนานานะครับ จังที่เคยเว้าไปล่ะครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งนะครับเนาะ ว่าการทำบุญนี่ พี่น้องโอนเข้าวัด เองบ่ หรือว่าเอาไปทำผ่านผู้ใด เพิ่นเอาเงินนั้นเข้าวัดบ่ นี่ครับคือเปรียบเทียบง่ายๆเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังบ่ดีเด้ครับคืออยากเว้าให้แฟนคลับ เอฟ ซี เฮาฟังเนาะครับ บางอย่างสิเฮ็ดหยังบ่ว่ามาลัยน้ำใจนี่โอนตรงไปเลยครับหรือว่าสิเอาไปให้ด้านหน้าเวทีโดยตรงเนาะครับ ถ้าการฝากนะครับ มันอาจสิถึงหรือบ่ถึงก็ได้ อันนี้คือเว้าในภาพรวมนะครับ บ่แม่นว่าสิเว้าให้ผู้ใดนะครับ เพราะว่า จังหมอลำนี่ มันก็บ่แม่นว่ามีผู้เดียวมันหลายคน ถ้าเฮาอยากให้ผู้ใด เฮาเจาะจงเลยครับ เข้าไปณตรงนั้นเลยบ่ต้องฝากผู้ใดดอกครับ หรือว่า บัญชี ของเจ้าตัวเองก็ได้นะครับ มันสิดีกว่า แล้วก็เพื่อความสบายใจของเฮานำนะครับ อย่างที่ว่าล่ะครับ เงินนี่ มันบ่ได้เข้าไผออกไผนะครับ บ่ว่าคนสิไปเฮ็ดบุญคือกันจังซี่นะครับ หรือว่า พอมันเห็นแล้วเงินหลายนะครับ บางคนนี่มันก็สิเกิดความโลภได้ ความโลภบ่ได้เอาไปให้บ่ได้เอาไปทำบุญจังซี่นะครับบ่ได้เอาเข้าวัดเข้าวาเนาะ ก็เลยเอาเข้ากระเป๋าตัวเจ้าของ จังซี่มันก็มีนะครับ เมื่อมันมีแบบนี้แล้วนะครับ เฮาสิหาทางแก้แบบใดล่ะครับ มันต้องคิดเบิ่งเด้อครับ บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดอยู่ก็จริงนะครับ อยากเอามาให้ก็จริง เฮาต้องเบิ่งวิธีการเนาะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องหาทางแก้ไว้ดีที่สุดนะครับ ให้มันถึงผู้รับโดยตรงบ่ เดี๋ยวก็คงรอความชัดเจนต่อไปเนาะครับเนาะ เรื่องนี้ก็คือว่าล่ะครับ มันอยู่ในองค์กร บางคนนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์ว่ามันเป็นองค์กรของเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเพิ่น เฮาก็แค่รอเบิ่งรอติดตาม แต่ว่าเรื่องที่เว้าไปนี่เนาะครับ ถ้าบ่เว้านี่ เฮาก็บ่ได้คิดเด้ครับ บางคนก็บ่คิดเด้ โอนจักสิโอนไปไสแล้วครับ อย่างที่บอกว่าล่ะครับ ช่วงนี้มันมีมิจฉาชีพหลายเนาะครับ สร้างตัวตนตัวปลอมขึ้นมาอย่างหลาย บ่ว่าสิเป็นบัญชีหมอกบัญชีม้าเนาะครับ อ้างว่าเอาไปจั่งซั้นก็จริงนะครับ นี่แหละครับ เฮาต้องระมัดระวัง ก็ถือว่าเป็นการเตือนกันในตัวเนาะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี บางคนนี่ มีข้อมูลอิหยังหลายคักนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากเว้าเนาะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เอฟ ซี เฮาก็บ่แม่นว่าสิเว้าไปโดยบ่มีหลักฐานเนาะครับ ทุกอย่างถ้าเว้าแบบบ่มีหลักฐาน มันก็บ่ได้เนาะครับ มันก็ถือว่าเป็นการปรักปรำเพิ่น มันบ่แม่นเด้ครับ อันนี้คือเว้าในแนวทางของกฎหมายเนาะครับ คือหลักฐานต้องชัดเจน สิเว้าหยังก็ได้ จั่งแฟนคลับเฮา เอฟ ซี เฮา จั่งเบิ่งอยู่นะครับ ก็มีแต่ผู้มีมารยาทนะครับ ถือว่าเว้าดีนะครับ เฮาก็เว้าพยายามอยู่ในกรอบของกฎหมาย บ่ไปละเมิดสิทธิ์นะครับ บ่เว้าให้เพิ่นเสียหายหรือว่าหมิ่นประมาท นี่แหละครับ คือสิ่งที่เฮามาคุยกันเตือนกัน สิ่งไหนผิดนะครับ ก็บอกกันว่ากันได้นะครับ เตือนกันได้ บ่มีการเครียดให้กันนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดี ถือว่าเป็นกระดานสนทนาอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าอยากระบายอิหยังเว้าสู่กันฟังได้นะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่า คือบ่เว้าแนวดีๆแน่ มาเว้าเรื่องหยังแบบนี้เนาะครับ อันนี้ก็คือว่าล่ะครับ มันมองต่างมุมนะครับ มันทุกคนมันมีสิทธิ์ที่สิคิดแบบใดต่างๆนานา ซึ่งแนวดีๆของน้องนะครับ เอาเว้าแล้วก็เว้าเรื่องดีๆของน้องเนาะครับเนาะ จ้างพี่น้องนะครับ จ้างที่ว่านั่นล่ะ แค่น้องนะครับ ไปขึ้นเครื่องบินซื่อๆนะครับ คลิปน้องนะครับ ยังติด YouTube มาแรง ที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ได้ยินข่าวว่าสิบกว่าแล้วนะครับ พี่น้องว่าสิขนาดใดนะครับ ถ้าบ่มีน้อง มันสิมีบ่ครับจังซี่ง่ายๆนี่ ผู้ใดที่อยู่ข้างกายน้องนะครับ สมควรสิ ถือว่าน้องเป็นผู้มีพระคุณเลยนะครับ หลายๆคนที่มีรายได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนน้องนะครับบ่ต้องว่าไสดอกครับ ผมนี่คือกันก็มีรายได้ย้อนน้องคือกันนะครับ ถึงสิบ่หลายคือเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้ เพราะฉะนั้นน้องก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของผมเลยครับบ่แม่นว่าผมสิไปว่าลบหลู่หรือว่าจั่งซั้นเด้ว่าน้องอายุน้อยมึงจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นนะครับ คนเฮาสำคัญที่บุญคุณนะครับ ผู้ใดลืมบุญคุณก็ต้องพิจารณาตัวเจ้าของล่ะครับ อยู่ในประเทศไทยสำคัญนะครับ บุญคุณต้องทดแทนนะครับ หรือว่าถ้าไปหยังนะครับ มีของติดไม้ติดมือไปฝากโลดครับ เบิ่งพ่อใหญ่คำผานเด้นะครับ เราไปมีผู้ใดกล้าเอาไปบ่ครับยูทูบเบอร์นะเราแบกข้าวสารไปฝากอุ๋งอิ๋งนะครับ นั่นก็คือแม่นเราบ่ให้เงินก็ตามนะครับ นั่นคือน้ำใจของลาวที่ไปแล้วเอาให้ซื้อขนมซื้อนั่นซื้อนี่หรือว่าตุ๊กตอกตุ๊กตานะครับ ที่เราไปให้เบิ่งนี่ติครับ ทุกคนเอายูทูบเบอร์เนี่ยกล้าไปบ่ครับกล้าเข้าไปให้ลาวแบบนั้นบ่หรือว่ามีแต่เข้าไปแล้วไปถ่ายไปส่วนกันย้านแต่บ่ได้ถ่ายบ่ครับ นี่แหละครับ คือเราไปแบบนี้ ถือว่าผมว่านะครับ มันก็ยังไคกว่าที่ไปแบบส่วงกันสิย้านแต่บ่ได้ถ่ายนี่เราก็ไปแล้วก็บ่ได้เข้าแบบ อ่าที่บ่ดีเด้ครับบอสโจเนี่ยยังเชิญลาวได้ครับ เข้าไปหาได้เลยเด้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีการพูดคุยกันบ่แม่นว่าสิเข้าไปแบบโดดๆดาดๆไปเลยนะครับบ่แม่นนะครับ เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ เบิ่งแล้วเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแม่นบ่ต้องเฮ็ดตามเบิดก็ได้ครับ แต่ว่าเข้าไปแบบมีมารยาทนะครับ ขอบคุณครับ